แล้วเงินในบัญชีก็ไม่ต้องเอาไว้เยอะไม่กี่แสนนะครับเพราะฉะนั้นล่ะของพี่น้องประชาชนเรามีเงินสมมติเรามีเงินอยู่100,000 บาท เราก็เอาไว้ใช้สัก10,000สำหรับใช้โอนเงินและส่วนอีก 90,000 ก็เป็นบัญชีซึ่งไม่ต้องไปผูกกับออนไลน์ เพราะเวลามิจฉาชีพมันหลอกหมดนะคนแก่ๆไม่เหลือเลยวันก่อนมีลุงคนมาโดนหลอกไป10 ล้านเกลี้ยงเลย นะครับทำงานมาเก็บเงินมามีเงินอยู่บัญชีอยู่10 ล้าน ปรากฏไปผูกกับออนไลน์ไปกดลิงก์ไปกดลิงก์มาหมดตัวเลยน่าสงสาร นะครับนะครับก็ต้องไปฟ้องศาลฟ้องธนาคารฟ้องบริษัทมือถือโดยทั่วไปศาลจะสั่งให้ใช้ครึ่งหนึ่ง10 ล้านก็จะได้คืนมาสัก5 ล้าน น่าสงสารคนแก่แล้วบอกแล้วแก่นะมันก็จะเริ่มโง่แบบที่บอกอ่ะ ไอ้ลูกเศรษฐีมันพูดถูกว่าแก่แล้วโง่จริงๆนะ ผมแล้วฟังคำนี้แล้วมันแบบ มันเจ็บจี๊ดเลย นะครับแก่แล้วโง่นี่เรื่องจริงนะผมนี่ยอมรับนี่ผมโง่นะสมองก็เสื่อมความจำก็เสื่อมสมรรถภาพทางเพศก็เสื่อมเสื่อมหมดเลยแล้วครับ มันเสื่อมจริงๆนะเราต้องยอมรับว่าเราแก่แล้วโง่แต่ถ้าเราอ่านหนังสือทุกวันอย่างพี่เดชอ่านทุกวันทุกวันใครจะมาบอกว่าไอ้แก่ความโง่ความรู้ไม่มี มาจัดรายการให้ความรู้ทางกฎหมายก็นั่งอ่านหนังสือไม่เป็นไรแล้วกูยอมรับว่ากูโง่จริงๆแต่ก็พยายาม ลดความโง่ทุกวัน นะครับความโง่ของเราที่มีเนี่ยเราก็อ่านหนังสือหาความรู้ทุกวันเนี่ยความโง่มันก็ลดน้อยลงน้อยลงน้อยลงอ่ะ ก็คิดว่าวันหนึ่งก็อาจจะฉลาด นะครับเพราะนั้นก็ฝากพี่น้องประชาชนนะ นี่ใครเนี่ยเขาบอกอะไร คุณเดชาคะหนูส่งคลิปคนคุ้มข้างถือปืนมา อะไรแกว่งสดๆเลยค่ะไม่มีเหตุอะไรกันมาก่อนเลยอ๋อนะครับน่ากลัวนะครับถ้ามีคลิปมีอะไรก็แจ้งตำรวจนะครับ นะฮะโพสต์โซเชียลโพสต์อะไรนะครับเรียกนักข่าวเลย นะครับนัตติกานะสมัยนี้เนี่ยเราต้องช่วยตัวเองนะ สมัยก่อนมีอะไรก็พึ่งตำรวจ นะครับพึ่งนักการเมืองเดี๋ยวนี้พึ่งใครไม่ได้ครับ นะครับเวลาไปแจ้งความก็ว่า ประกล่าวหาคนเอามีหลักฐานไหมไม่มีไปหาหลักฐานมานะครับซื้อเสียงเลือกตั้ง กกต.บอกแล้วหาหลักฐานมานักการเมือง ซื้อสิทธิ์ขายเสียงไปเอาหลักฐานมาอย่ากล่าวหาลอยๆคือเดี๋ยวนี้มันถามหาหลักฐานจากประชาชนกันหมดแล้ว ไม่ว่าหน่วยงานไหนถามหาหลักฐานจากประชาชนมีหลักฐานไหม <laughs> เราก็ไม่รู้ว่า ข้าราชการนักการเมืององค์กรอิสระเนี่ยมีไว้ทำไมก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องรวบรวมหลักฐานเองมีคลิปเองมีอะไรเองบ้านก็ต้องติดกล้องวงจรปิดอย่างที่บอกนะข้างบ้านเสียงดังเนี่ย ก็ต้องติดกล้องวงจรปิดกล้องวงจรปิดก็ต้องมีภาพและเสียงเพื่อจะเอาไปส่งศาลว่ามีเสียงดังถ้ามันอยู่ไกลก็ต้องผมก็แนะนำว่าเอาวงจรปิดแบบไร้สายไปซุ่มไว้ตามต้นไม้แอบบันทึกเสียงไว้ แอบบันทึกภาพคือเราต้องไปลงทุนไปใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมเนี่ยผมก็บอก FC เมื่อวานมาหาผมพี่ก็ไปซื้อมา ไอ้กล้องวงจรปิดแบบไร้สายนะแล้วก็ใช้รีโมทคอนโทรลแล้วมันก็บันทึกภาพพร้อมเสียงเอาไปตั้งไว้ใกล้ๆหน้าบ้านมันน่ะไอ้ที่มันส่งเสียงดังอะไรต่างๆนะครับเราจะได้มีพยานหลักฐานไปส่งศาล เพราะอะไร อย่างเมื่อวานนี้ก็มาปรึกษาเนี่ย แถวประเวศเขาบอกว่า ไปเรียกตำรวจมา2 รอบพอตำรวจมาถึงบอกมันไม่ได้ส่งเสียงดัง นะครับนะก็เรียบร้อยแล้วพอมาถึงมันก็เลิกแล้วเลิกเมาเลิกอะไรแล้วมันบอกไม่ได้ส่งเสียงดังมันบอกไอ้นี่แจ้งความเท็จอ้าวตายห่าแล้ว เราเดือดร้อนไปแจ้งความมันบอกมันแจ้งความเท็จเดี๋ยวมันจะฟ้องกลับเราทั้งที่เราเป็นไงเป็นผู้เสียหายเราก็ต้องรวบรวมมีอยู่รายหนึ่ง คุณลุงคุณป้าเป็นเจ้าของที่ดินแล้วก็รกร้างว่างเปล่าปรากฏได้ข้างๆเป็นผู้มีอิทธิพลในพวกขี้ยาทั้งหลายมันเอาขยะมาทิ้ง เขาก็FC ก็มาปรึกษาลุงเดก็พอจะมีความรู้ทางกฎหมายนิดๆหน่อยๆนะครับรู้จักนักข่าวนิดๆหน่อยๆก็ติดต่อไปที่ไทยรัฐ นะบอกเนี่ยมีชาวบ้านเดือดร้อนเนี่ย นะช่วยไปทำข่าวหน่อยแต่ผมก็บอกลุงกับป้าเนี่ยไปให้ไปซื้อกล้องวงจรปิดมาแล้วก็ซ่อนไว้ นะครับเอาสักเดือนหนึ่งปรากฏก็พบหลักฐานแล้วพวกนี้บุกรุกเข้ามาในที่ดิน แล้วก็เอาขยะมาทิ้งมาอะไรต่างๆรู้หมดแล้วเป็นใครเป็นใครมีหลักฐานหลังจากนั้นก็แจ้งไทยรัฐไทยรัฐก็ส่งนักข่าวมาทำข่าวเป็นข่าวใหญ่โอ้ยผู้กำกับนะย่านฝั่งธนเนี่ยมากันเต็มเลยครับโอ้โหได้รับความเป็นธรรมจับไปส่งฟ้องติดคุกไปแล้ว เนี่ยคือสิ่งที่พี่เดก็ลุงเดเนี่ยพอช่วยได้ก็มีความรู้ทางกฎหมายนิดๆหน่อยๆนะ ผมไม่ได้เก่งกว่าใครหรอกไอ้ใครที่บอกว่าเก่งกว่าผมเนี่ยผมยอมรับ นะครับผมมีความรู้นิดๆหน่อยรู้จัก นักข่าวนิดๆก็หน่อยก็โทรบอกให้ไปทำข่าวแล้วก็ให้ FC เนี่ยไปตั้งกล้องวงจรปิดหลักฐานมัดแน่นติดคุกไปแล้วครับ ลุงป้าก็เอาไก่ย่างกับกล้วยน้ำว้า2 หวีมาให้ ก็ ไม่มีไวน์เพราะว่าตังไม่มี ตอนแรกจะเอาเหล้าขาวมาให้ พี่เด ผมก็เลยบอกว่า ผมไม่ใช่ผอ.นะจะเอาเหล้าขาวมาให้ผม แกเอาไก่ย่างแล้วก็เอา กล้วยมาให้ก็ ผมก็ไม่ได้ไปช่วยอะไรครับผมไม่มีตังค์ไปช่วยเขาหรอกมีตังค์ผมก็ไปซื้อไวน์กับแก้มผมไม่ให้ป้าหรอก ผมก็ช่วยก็คือให้ความรู้ประสานโรงพักให้ติดต่อนักข่าวให้ นะครับก็เรียบร้อยนักข่าวก็ดีก็ช่วยเหลือชาวบ้านนักข่าวเดี๋ยวนี้ทุกช่องก็ช่วยเหลือชาวบ้านนั่นแหละ แต่เราต้องไปให้ถูกช่องนะถ้าไปผิดที่ก็ เก็บตังค์ก่อนก็มีพวก บางรายการจะออกรายการเก็บ200,000ก็มีนะ บางรายการก็แขกรับเชิญไปออกรายการก็เข้าใจ ค่าเดินทางก็ไปไถเขาก็มีนะบางรายการนะรายการไหนผมไม่บอกหรอกคือในวงการมันก็มี ของดีแล้วก็มีของแปลก นะ สบายสบาย วันๆไม่ต้องพาใครไปแจ้งความแล้วไอ้พวกนั้นเขามีขาประจำอยู่แล้ว นักร้องก็มีขาประจำบางคนบอกทำไมพี่เดเนี่ยทำไมไม่ไปร้องเรียนกกต.จับกกต.อะไรต่างเขามีขาประจำแล้วไม่ต้องไปทับเส้นเขา ทนายทนงทแนะนักร้องเนี่ยขาประจำครับเนี่ยจะร้องเพิกถอนการเลือกตั้งอะไรต่ออะไรบางคนบอกพี่เดไปช่วยเขาหน่อยดิ เขาประท้วงเรื่องนับคะแนนใหม่ชลบุรีเขตหนึ่งพี่เดไปช่วยไม่ต้องหรอกเขามี เขาเรียกอะไรหลังบ้านอยู่ ไอ้พวกประท้วงก็ท้วงไปพวกวัยรุ่นสองคนประท้วงสักพักเดียวก็ทนายตัวจริงก็โผล่มาเขาดูแลกันอยู่ เราไปทับลายเขาเดี๋ยวก็ลำบากอ่ะ ไปทับสัมปทานเขาเดี๋ยวก็ซวยอ่ะ นะอย่างไรพวกร้องเรียนกกต.เขาก็มีขาประจำอยู่แล้ว นะ เขาก็มีพวกนักร้องประจำอยู่แล้วเวทีถ้าเราไปสารแหน ไปร้องเข้าไปก็ ไปแย่งงานเขาเดี๋ยวก็หมั่นไส้ นะครับเราก็จะไม่ต้องไปยุ่งนะครับร้องเรียนกกต.จะไปร้องผู้ตรวจการแผ่นดินไปร้องศาลปกครองเขามีพวกขาประจำดูหน้าเดิมๆนะครับทั้งนั้นเนี่ย นักร้องหน้าเดิมๆนะก็คัดค้านการเลือกตั้งกันชุดเดิมหมดเลยไม่ต้องห่วงหรอก เราไม่ต้องไปช่วยเขาหรอกเราแค่จัดรายการเปิดประเด็นให้ความรู้กับประชาชนให้ประชาชนตาสว่างก็พอแล้ว นะครับเข้าใจนะ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่ต้องไปยุ่ง ให้ความรู้พอแล้ว นะว่ากันไปครับ นะครับมีอะไรบ้างครับ แล้วตอนนี้ก็ข้าราชการโดนไล่ออกเยอะนะครับ นะครับ ข้าราชการโดน ไล่ออกเยอะนะครับ เนี่ยที่มา ขอคำแนะนำจากผมเนี่ยมีก็ นะหนึ่งตบทรัพย์รับสินบนปลอมเอกสาร ทำผิดกฎระเบียบ นะครับส่วนใหญ่จะเป็นพวกตบทรัพย์รับเงินรับสินบน ทุจริตเยอะถูกไล่ออก นะข้าราชการพวกนี้ที่โดนไล่ออกพวกก็สามารถอุทธรณ์ได้ นะครับเขาก็จะอุทธรณ์ไปยังอกพ.อะไรก็ว่าไปหรือไม่จะฟ้องศาล ปกครองโดยตรงก็ได้เดี๋ยวนี้มันเร็ว สมัยก่อนก็ต้องอุทธรณ์ก่อนเดี๋ยวนี้ไม่ละไปศาลปกครองเลยถ้าคิดว่าเราโดนกลั่นแกล้งรังแกอะไรก็ ขอคุ้มครองชั่วคราว ทุเลาคำสั่งการทางปกครองได้เช่นเราโดนให้ออกจากราชการเนี่ย ถ้าคิดว่าเราโดนกลั่นแกล้งแล้วก็ยื่นคำร้องเข้าไปแล้วขอทุเลาคำสั่งว่าเราไม่ควรจะอะไร ไม่ควรจะโดนให้ออกจากราชการคดียังไม่ถึงที่สุดก็ทำได้นะเนี่ยผมก็เขียนคำร้อง นะครับนะ ผมก็ เขาเรียกอะไร ผมก็ให้ ทนายในสำนักงานเขาช่วยกันเขียนคำร้องอะไรไป นะครับนะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่โดนไล่ออกจากราชการก็ให้ทนายเขาร่าง คำร้องคำฟ้องไปยังศาลปกครองได้นะครับนะเข้าใจนะ อันนี้ก็ฝากไว้ว่า นะครับเมื่อท่านโดนไล่ออกจากการท่านก็ติดต่อทนายความใกล้บ้านท่าน ให้เขียนคำร้องคำฟ้อง นะครับ มีคนก็มาสอบถามผมเยอะ นะครับเยอะเรื่องพวกนี้พวกให้ออกไล่ออกเนี่ยถ้าเราดูแล้วเราโดนกลั่นแกล้งรังแกผู้บังคับบัญชาอะไรเงี้ยหรือปปช.ยังไม่ให้ความเป็นธรรมเราเนี่ยเราก็ขอทุเลาได้ก็ไปให้ ทนายความใกล้บ้านท่านเขียนได้นะครับ นะครับ นะฮะก็ฝากนะฮะ แล้วก็พวกที่รับงานราชการ รับงานราชการตอนนี้ก็ราชการไม่จ่ายตังค์ก็เยอะอ้างว่าผิดสัญญาเขาเยอะก็หลายหลายคดีนะ ที่สำนักงานเจอมาแล้วก็หลายคดีไปกองทัพก็มีบางทีรับเหมาก่อสร้างอาคารถนนเพราะฉะนั้นใครที่ไปรับงานราชการต้องระวัง สัญญาเขาละเอียดยิบ ถ้าท่านดูสัญญาไม่ดีนะครับเช่นรับงานแล้วไม่ทำเองไปรับเหมาช่วงอะไรเงี้ยก็โดนปรับโดนอะไรนะเขาต้องได้รับความยินยอมก็ต้องระวังส่งงานช้า นะครับก็โดนนะครับท่านก็ต้องหาทนายความใกล้บ้านท่านช่วยอันนี้ก็ฝากไว้นะครับ เข้าใจนะ มีอะไรบ้างครับ นะครับ1 ชั่วโมงที่ผ่านมานี่ก็แสวงบุญมี นะครับโพสต์เมื่อ1 ชั่วโมงหลักการโดยตรงและลับหลักการความปลอดภัยของบัตรเลือกตั้งอะไรก็ว่าไปหลักการโดยตรงและลับหลักการความปลอดภัย นะครับหลักการโดยตรงและลับนะพี่แสวงเขาโพสต์ก็บอกอะไรเป็นหลักการขั้นพื้นฐานของสิทธิมนุษยชนในการเลือกตั้งตามปฏิญญาสากล ของ UN ว่าด้วยสิทธิทางการเมืองที่กำหนดว่าในการเลือกตั้งการออกเสียงต้องเป็นไปโดยตรงและลับพูดแบบเข้าใจง่ายๆคือลงคะแนนด้วยตนเอง โดยตรงก็คือลงคะแนนด้วยตนเองและไม่มีผู้ใดทราบได้ นะครับหลักการนี่แสวงเขาว่านะ อันนี้เอามาจาก อะไร Facebook ของพี่แหวง นะครับนี่ไงก็ตอนนี้มันมีคนทราบได้แล้วไงถ้าไปเอาต้นขั้วกับใบลงคะแนนมาแมทกันเนี่ย มาชนกันก็จะรู้ว่าใครเลือกเพราะฉะนั้นมันก็ไม่รับแล้วละมั้ง นะครับ นะครับก็ว่ากันไปนะครับยังไงนะใคร ผมก็ไม่รู้ใจยังไงนะเรื่องนี้ก็ นะครับอะไรเนี่ย นิด้าโพลคนไทยพอใจการทำงานกกต.คนส่วนใหญ่เชื่อว่าไม่มีการโกงการเลือกตั้ง อ๋อเชื่อว่าไม่มีการโกงนะ อ๋อเชื่อนะ ไม่มีการโกงนะการเลือกตั้งนะ ภูมิธรรมชี้จับมือภูมิใจไทยเพื่อทำงานจริงว่าไป มีอะไรบ้างครับ มีอะไรที่น่าสนใจนะครับ ขอบคุณท่านทนายชัยยา วุสันเทียนะครับที่แชร์ไปนะครับกราบขอบพระคุณครับ นี่อะไรจะอะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมด มีอะไรที่น่าสนใจนะครับนอกนั้นก็เป็นเรื่องความหวานของคุณอ้อย นะครับอรัชพรกับพิธาก็ว่ากันไปความรักของเขา นะครับ นะครับนี่อะไรชัยชนกรับหน้าที่ประสานงานเจรจาพรรคกล้าธรรมกับประชาธิปัตย์อ๋อ นะครับนี่ภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะเอาหมดเลยแล้วไงเนี่ยพรรคการเมืองเนี่ยไปร่วมกับเขาหมดเลยหรือไงเนี่ย นะครับภูมิใจไทยผนึก281เสียงดันอนุทินนั่งนายกโฆษกพรรคเผย7พรรคเล็กตบเท้าหนุนปัดตอบปมกล้าธรรมประชาธิปัตย์ขอรอกกต.รับรอง นี่จะเชิญมาทุกพรรคเลยนะ แนนบุญธิดาสสอุบลในฐานะโฆษกนะครับ นะครับนี่เอาทุกพรรคเลยได้ไงเนี่ย นะครับอนุทินนี่เขาจะเอาทุกพรรคหมดเลยเหลือแต่พรรคประชาชนยังไงร่วมรัฐบาลกันหมดเนี่ย โอ้เป็นรัฐบาลที่แข็งแกร่งนะมีทุกพรรคให้ความช่วยเหลือหมด แล้วนี่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจยังไงถ้าเกิดไปอยู่กับฝ่ายรัฐบาลหมดการตรวจสอบก็ลำบากนะถ้าไม่มีฝ่ายค้านที่ไม่เข้มแข็งนะ หรือเหลือจะเหลือพรรคส้มพรรคเดียวเนี่ย นะมีหน้าที่ตรวจสอบนะ ครับนี่ใครครับภูมิธรรมแกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับ นะให้สัมภาษณ์การเมืองไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีของพรรคอ๋อก็ไม่จำเป็นต้องนึกถึงเรื่องศักดิ์ศรีของพรรคนะ แต่คือความรับผิดชอบต่อประเทศอ๋อพูดดีนะเนี่ยพี่อ้วนแกพูดดีเสมอนะ เวลาหาเสียงแกก็พูดอย่างแต่ว่าพอหลังจากนั้นแกมาร่วมรัฐบาลแกบอกเฮ้ยการเมืองไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีของพรรค นะผมเข้าใจเองนะว่าพรรคจะมีศักดิ์ศรีไม่มีศักดิ์ศรีไม่สำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญคือความรับผิดชอบต่อประเทศ แกพูดนี่ใครเห็นด้วยกด1ใครไม่เห็นด้วยกด2นะครับโอ้โหแกพูดนี่แบบ สิ่งที่ พรรคเพื่อไทยต้องคิดคือความรับผิดชอบต่อประเทศโอ้โหฟังแล้ว เหมือนวินสตันเชอร์ชิลเลยชีวิตนี้เพื่อ ประเทศชาตินะครับโอ้โหชาตินิยมเลยนะฟังเนี่ย เมื่อมีโอกาสเข้าไปทำงานเราจะไม่ยืนดูอยู่ข้างสนามอ๋อ นะครับเมื่อมีโอกาสจะร่วมรัฐบาล เราก็จะไม่นั่งมองอยู่ข้างสนามว่างั้นเนี่ยถ้ามีโอกาสร่วมนี่แล้วก็ร่วมเลยไม่ต้องรอให้เขาเรียกเราก็เสนอไปเลย เดินเข้าไปถ้ามีโอกาส นะครับนะก็คือบอกเขาบอกว่าการเมืองไม่ใช่เรื่องศักดิ์ศรีของพรรค นะผมเข้าใจเองนะพรรคจะมีศักดิ์ศรีไม่มีศักดิ์ศรี ไร้เกียรติไร้ศักดิ์ศรีไม่เป็นไร แต่สิ่งที่สำคัญสำหรับพรรคเพื่อไทยคือความรับผิดชอบที่มีต่อประเทศชาติ จุกรู ความรับผิดชอบที่เรามีต่อประเทศชาติ นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่พรรคเพื่อไทยต้องคิดคือความรับผิดชอบที่มีต่อประเทศชาติ ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้หรอกครับ คราวที่แล้วเราก็หาเสียงว่า เลือกพรรคเพื่อไทย เราจะมี พรรคเพื่อไทย เราจะมี ต่อประเทศชาติ ศักดิ์ศรีมันกินไม่ได้หรอกครับ คราวที่แล้วเราก็หาเสียงว่า เลือกพรรคเพื่อไทย เราจะมี ถ้ามีโอกาสเข้าไปทำงานเพื่อประเทศชาติเราจะไม่ยืนอยู่ข้างสนาม เราจะลงเข้าไปเล่นเลยครับร่วมเลยครับจุกรูนะครับ โอ้ฟังแล้วแบบ ปลื้มเลยดูคอมเมนต์บ้างหรือเปล่าเนี่ย จุดยืนคือ ไม่ต้องมีจุดยืนอ๋อคุณสมบัติเด่นอย่างหนึ่งของสสเมืองไทย พร้อมที่จะเปลี่ยนไปได้หลังเลือกตั้ง ดีแล้วครับ ทำให้คนที่ถอยห่างออกมาได้เข้าใจว่าคิดไม่ผิดแล้วอ๋อนะครับอ๋อเขาบอก <laughs> ยืนข้างนายกจุดยืนนะครับยืนข้างนายก แล้วเรื่องที่สั่งหยุดยิงที่ชายแดนจะว่ายังไงครับไม่รู้ก็ถามใครนะ คำพูดมากมายตอนหาเสียงสุดท้ายจุดๆๆนี่ประชาชนนะ พอแล้วไม่ไหวแล้วนี่มีคนเขาบอกนะเขาบอกไปถึงพรรคเพื่อไทยนะนี่คนที่แสดงความคิดเห็นนะ ที่เพจของ Post Today นะไม่ใช่เพจผมนะ พอแล้วไม่ไหวแล้ว บางคนบอกไปเรื่อย นะครับ ถ้าไม่ออกมาพูดน่าจะดีกว่านี้มาก บางคนบอกให้ลุงไปนอนเถอะครับ นะครับ การเมืองไม่ใช่เรื่องของศักดิ์ศรีแต่เป็นเรื่องของจุดๆๆของนักการเมืองไม่กล้าอ่าน มันสละอีเหมือนกันนะแต่เดี๋ยวเขาจะฟ้องผมนี่ผมดูคอมเมนต์นะ ไม่ยอมอดอยากปากแห้งอย่างแน่นอนศักดิ์ศรีกินไม่ได้ จุดยืนคือปักขี้เลนอุดมการณ์คืออะไร ถามหน่อยคะนี่เขาอ่านนะผมอ่านให้ฟังนะ อย่าห้ามลอกเลียนแบบวิธีการพูดแบบนี้ ห้ามเป็นลิขสิทธิ์ส่วนตัว สงบปากสงบคำจะดีกว่าไหมถ้าไม่พูดคนก็ไม่รู้ ประชาชนไม่ได้กินหญ้า ไปเลี้ยงหลานเถอะลุงนะครับ บอกอยู่ฝ่ายค้านไม่มีผลงาน อยู่รัฐบาลมา2 ปีที่หาเสียงไว้ยังทำไม่ครบเลยนะจ๊ะ ส่วนฝ่ายค้านมีผลงานแค่ประกันสังคมผลงาน ยังจับต้องได้ ไม่ต้องเป็นรัฐบาลวาทกรรมเทคนิคหาเสียง จริงไหมคะนี่ประชาชนก็แสดงความเห็นไม่ใช่ผมนะครับ เนี่ยนะเนี่ยของเราก็มีพอแล้วไม่ไหวแล้วถลอกหมดแล้วหยุดพูดเถอะพอเถอะไม่ต้องให้สัมภาษณ์แล้วถลอกหมดแล้วโอ้นี่ดีนะเนี่ย นะครับ พรรคไหนล่ะไม่อยากเป็นรัฐบาลไม่อยากเป็นรัฐมนตรีอยากกันทั้งนั้นแหละ นะแพ้เสียงในหัวทั้งนั้นแหละ อยากกันนะไม่ต้องรอเขาเชิญแล้วก็อยากจะร่วม นะ มีแต่พรรคที่เป็นฝ่ายค้านก็มีพรรคเดียวพรรคส้มนอกนั้นก็พรรคที่พร้อมจะร่วมรัฐบาลไม่ใช่พรรคฝ่ายค้าน นะครับเลี้ยงหลานเถอะค่ะ เบื่อหน้าคนนี้เหมือนฝันล้าน ส่วนใหญ่จะบอกให้ไปเลี้ยงหลานนะครับหลานก็มีกี่คนก็ไม่รู้ ชัดเจนดีแล้วฝากประชาชนจำและจำศักดิ์ศรีกับความรับผิดชอบมาด้วยกันแยกกันไม่ได้ นะอย่ามาพูดหลอนะ หยุดสร้างภาพ อย่าพูดเรื่องศักดิ์ศรีเลยเพราะมันหมดไปตั้งแต่การเลือกตั้งครั้งที่แล้ว โอ้โหนี่บานนะเนี่ย โอ้ออกมาให้สัมภาษณ์นี่แทนที่มันจะดีกับมันยังไงก็ไม่รู้นะว่ากันไปแล้วแต่นะนี่ผมอ่านคอมเมนต์นะ ไม่ใช่ความคิดของผมเองนะผมไม่ได้แพ้เสียงในหัวนะ ว่ากันไปครับนะ เป็นฝ่ายค้านก็อดอยากปากแห้งกันนะ มีอะไรบ้างครับ